ห้า นาทีปีศาจแดงสนับสนุนโดย แรงสุดขีด สปีดเร้าใจ New SuzukiSwift Power You Up พลานุภาพของเหล่า super sub อาจมากกว่าที่เราคิด พบกับนักเตะคลาสใหม่ ทีเด็ดจากม้านั่งสำรอง Unsung Players วันนี้ที่ FIFA Online สี่ สานฝันให้เป็นจริง ไปลุ้นเชียร์บอลที่โอลด์แทรฟฟอร์ด รอเราก่อนนะ ห่วงใยจากใจ Real Fan Travel and Sports สวัสดีครับ ต้อนรับท่านเข้าสู่ ห้า นาทีปีศาจแดงติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใครที่เป็นสายลุ้นฟุตบอลแบบเข้มข้นทุกคืนและอยากเสวนาเรื่องปีศาจแดง พร้อมกับลุ้นของรางวัลสไตล์เด็กผี แอดไลน์ไปได้เลยนะครับ ที่ แอส ไอ แนทดูบอลครับ อุตส่าห์มีลูกยิงสวยๆ ครึ่งสนามแถมโอเลกุนนาโซชาดันกล่าวสุนทรพจน์จากใจที่สื่อถึงแฟนบอลแบบซึ้งมากๆเลย มันขาดอีกนิดเดียวครับ ขาดที่เราเก็บชัยชนะไม่ได้ในเกมล่าสุดเท่านั้นเอง ซึ่งแน่นอนนะครับว่าข้อดีข้อเดียวที่เราจะนำมาพูดถึงได้นั่นก็คือจังหวะชิปจากระยะเกือบ สี่สิบ หลาของเอดิสันคาวานี่ในเกมกับฟูลแลมครับ ซึ่งต้องยอมรับว่าเป็นการตัดสินที่ผิดพลาดของทีมงาน วี อาร์ ที่มองว่าจังหวะนั้นเป็นจังหวะที่ไม่ล้ำหน้า เพราะว่าจังหวะที่ดาบิดเดเคอาร์ออกบอลมาซึ่งเป็นจังหวะ open play เนี่ยคาวานี่ไม่ได้เช็คไลน์นะครับ แต่มาเช็คในจังหวะที่บรูโน่ เฟร์นันเดสเหมือนจะตอกส้นให้ ซึ่งบรูโน่เนี่ยตอกส้นแทบจะไม่โดนครับ และเขาก็ออกมายอมรับเองหลังจบเกมว่าเขาไม่น่าได้แอสซิสต์จากลูกนั้นเพราะว่าเขาไม่ได้โดนบอลเลยนะครับ แต่ว่าก็นั่นแหละครับ ยอมๆกันหน่อยฮะ เพราะว่าลูกชิปของท่านนายพรานเนี่ยมาระดับโลกจริงๆ และสุดท้ายเนี่ยคาวานี่ก็ได้ไปฉลองกับแฟนๆยูไนเต็ดที่อัฒจันทร์นะครับ ซึ่งเป็นภาพที่เขาจินตนาการมานานแสนนานและมันก็เป็นจริงในท้ายที่สุดครับยังไงก็แล้วแต่นะครับ โซชาก็เฉ่งลูกทีมยับหลังจบเกมนัดนี้ครับ โดยที่ยอมรับว่าเด็กๆแต่ละคนเนี่ยพยายามจะเล่นโชว์แฟนบอลมากเกินไป หลายจังหวะเนี่ยพยายามจะเล่นยากๆเล่นเหนือๆเพื่อ entertain แฟนบอล แต่ว่าขาดความเรียบง่ายและมีประสิทธิผลอย่างที่คาวานี่ทำครับ คาวานี่ลงมาล้วงบอลจ่ายบอลง่ายๆ มีจังหวะก็เข้าทำ นี่คือสิ่งที่นักเตะยูไนเต็ดหลายๆคนยังคงต้องสั่งสมประสบการณ์แล้วก็เรียนรู้จากคาวานี่ต่อไปไม่เว้นแม้แต่เมสันกรีนวูดครับที่มีโอกาสทำประตูที่สอง แต่ว่าก็ยิงไปติดเซฟอัลฟอนส์อาเรโอล่านายชวานฟูแลม แต่ว่าแม้ว่าจะได้แค่แต้มเดียวนะครับ แต่ว่าหลังจากคู่ดึกตอนนั้นเนี่ยเชลซีเอาชนะเลสเตอร์ไปได้ ก็เท่ากับว่ายูไนเต็ดเนี่ยจบในตำแหน่งรองแชมป์แน่นอนแล้วนะครับ ซึ่งก็เป็นพัฒนาการที่ดีกว่าฤดูกาลที่แล้ว แต่ก็ยังไม่ดีที่สุดนะครับ เพราะพวกเราเองเนี่ยก็หวังที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเท่านั้น โซชารู้ในเรื่องนี้ดีเช่นกันนะครับ และเราก็กำลังเตรียมทีมอย่างสุดกำลังเพื่อไปถึงจุดนั้นให้ได้ครับแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเสียงวิจารณ์คู่หูแม็กเฟรดหรือว่าเฟรดกับสกอตแม็กโทมิเน่เริ่มจะมากขึ้นแล้ว และก็เป็นปัญหาที่สำคัญของยูไนเต็ดในเวลานี้ไม่แพ้ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเลยครับ คู่หูแม็กเฟรดอาจจะเป็นกองกลางที่ทุ่มเทกล้าเข้าบอลใส่คู่ต่อสู้ แต่ทั้งสองคนลำเลียงบอลหรือว่าจ่ายบอลขึ้นไปด้านบนได้น้อยมาก แถมยังเสียบอลตรงกลางสนามบ่อยครั้งนะครับ จุดนี้ทั้งคู่ก็ต้องรีบแก้ไขครับ เฟรดโดนตำหนิเรื่องการจ่ายบอลเสียง่ายหรือว่าครองบอลไม่ละเอียดตรงกลางสนาม ส่วนแม็กโทมิเน่ขาดวิสัยทัศน์และความกล้าในการออกบอลครับบางครั้งช่องเปิดแต่ก็แปะออกข้างซะอย่างนั้น ทั้งสองคนต้องเร่งฟอร์มเก่งออกมาให้ได้แล้วนะครับ หรือไม่เนี่ยสโมสรก็อาจจะต้องหากองกลางตัวคุมจังหวะเกมคนใหม่ ซึ่งก็มีชื่อของเดคแลน ไรซ์เข้ามาเป็นหนึ่งในตัวเต็งครับ พูดถึงตลาดซื้อขายแล้วก็เริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะสำหรับยูไนเต็ดเนี่ยเวลานี้ฤดูกาลของเราเหลือแค่ หก วันก็จะปิดตัวลงแล้ว และหลังจากวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม ซึ่งเป็นนัดชิงยูโรปาลีกเนี่ยที่มีเวลาราวๆ สิบเจ็ด วันครับ ที่จะปิดบางดีลให้ได้ก่อนที่ศึกยูโร สองพันยี่สิบ จะเริ่มต้นขึ้น ซึ่งก็อาจจะทำให้นักเตะบางคนราคาสูงขึ้นไปอีกนะครับ เริ่มที่ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กครับ กลายเป็นว่าทั้งฟาบริโซ โรมาโนผู้สื่อข่าวเบอร์หนึ่งแห่งตลาดซื้อขาย และไมค์แม็กกราดผู้สื่อข่าว tier สองหรือว่าความน่าเชื่อถือระดับ สอง จากเทเลกราฟรายงานตรงกันว่ายูไนเต็ดสนใจอย่างมากกับการคว้าตัวราฟาเอลวารานจากเรอัลมาดริดมาเสริมทีมครับ โดยที่วารานเนี่ยเป็นเป้าหมายหลักของทีมในเวลานี้ แต่ก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่าค่าตัวของวารานแม้ว่าจะเหลือสัญญาแค่ปีเดียวก็แรงใช้เล่นนะครับ อยู่ที่ราวๆ หกสิบถึงแปดสิบ ล้านปอนด์แต่ถ้าทีมไปเลือก choice อย่างชูสคุนเดจากเซบียาหรือเปาตอเรสจากบียาร์เรอัลสองคนนี้ rate ราคาก็จะอยู่ที่ราว สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านปอนด์ซึ่งถูกกว่าพอสมควรนะครับ แต่ว่าสำหรับเซนเตอร์แบ็กเนี่ยยูไนเต็ดยังไม่ได้เล็งเป้าไปที่ใครชัดเจน พวกเขาพยายามสืบดูฟอร์มไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าสำหรับวารานเนี่ยเป็นอะไรที่แปลกเหมือนกัน เพราะนักข่าวระดับสูงทั้งโรมาโน่แล้วก็แม็กกราดรายงานตรงกันนะครับ คือถ้าได้วารานเนี่ยมันก็ดีแน่ๆนะครับ เป็นกองหลังแชมป์โลก และวารานเองก็เคยเกือบย้ายมายูไนเต็ดเมื่อราว สิบ กว่าปีก่อน ถ้าได้มาเจอกันจริงๆเนี่ยมันก็คงดีครับ วารานอายุ ยี่สิบแปด ปีละก็พอมาเล่นเป็นตัวหลักได้สัก สองสาม ปีครับ มันก็ยังไม่สายเกินไปละครับ ขณะที่ดีลของเจดอนซานโชก็ไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นนะครับ เชื่อว่าทุกอย่างอยู่ที่การยื่นข้อเสนอของยูไนเต็ดว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ อย่างที่ดูบอลกับแนทรายงานไปนะครับ โอกาสที่สโมสรจะปิดดีลซานโชก่อนยูโร สองพันยี่สิบ มีสูง เพราะถ้าเกิดซานโชเล่นดีในยูโรราคาก็อาจจะพุ่งไปอีก rate หนึ่งซึ่งก็น่าจะทำให้การคว้าตัวเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากขึ้นนะครับ ซึ่งสื่อต่างประเทศก็วิเคราะห์ว่าสถานการณ์ในดีลเวลานี้ก็เหมือนเดิม คือฝั่งยูไนเต็ดกับเอเย่นคุยกันหมดแล้ว เหลือแค่การสรุปตัวเลขค่าตัวที่ยังคากันอยู่ ซึ่งหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ยังคากันอยู่ตรงนี้แหละครับ คือก็ยังสรุปตัวเลขกันไม่ได้สักที แต่ถ้ายูไนเต็ดเนี่ยยื่นเงินไปราว เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบห้า ล้านปอนด์ตามที่ดอร์ทมุนด์ต้องการ ก็น่าจะปิดดีลกันได้ครับ แต่ช่วงนี้เหมือนซานโชก็พยายามจะโชว์ฟอร์มให้ปีศาจแดงของเราเห็นนะครับ ว่ามาซื้อเถอะมาซื้อไวๆ เพราะว่าเริ่มจะกลับมายิงกลับมาแอสซิสต์เป็นว่าเล่นแล้วนะฮะ ยังไงเนี่ยซานโชก็คือดีลที่สำคัญเบอร์หนึ่งของทีมในเวลานี้ครับที่ต้องดึงตัวมาให้ได้ก่อนที่ทีมอื่นจะมาฉกไป โดยเฉพาะเชลซีกับลิเวอร์พูลสองทีมที่น่าจะได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้าค่อนข้างจะแน่นะครับ ทั้งเชลซีและก็ลิเวอร์พูลเนี่ยให้ความสนใจในดีลซานโชไม่แพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับสำหรับดีลกองหน้าอย่าเพิ่งเซ็งแล้วก็บอกว่าไม่อยากได้กันนะครับ เอาเป็นว่าฟังก่อน นี่คือดีล backup หรือว่าซื้อเป็นตัว standby กันแล้วกันนะครับ รายงานจากไมค์แบ็กกราดผู้สื่อข่าว tier สองจากเทเลกราฟระบุว่ายูไนเต็ดสนใจดึงแดนนี่อิงส์ที่สัญญาเหลือกับเซาแธมป์ตันแค่ปีเดียวมาเป็นอีกหนึ่งกองหน้าตัว standby ถ้าจะทุกท่านนึกภาพออกเนี่ยคงจะเป็น feel ตอนที่ดึงโอเดียนอิกาโลมาคอยสำรองพวกอองโตนี่มาเซียหรือว่าเมสันกรีนวูดประมาณนี้แหละฮะ แต่ว่ากันตามตรงนะครับอิงส์อายุ ยี่สิบแปด ปี แล้วก็มีประสบการณ์การเล่นในพรีเมียร์ลีกมาแล้ว แถมจุดเด่นเนี่ยก็อยู่ที่การจบสกอร์ในเขตโทษซึ่งหาตัวจับยาก ถ้าไม่ติดเรื่องชื่อชั้นที่มันอาจจะไม่ได้ดูว้าวเหมือนคนอื่นนะครับ การดึงตัวอิงส์มาก็ไม่ได้เสียหายอะไรเลย และค่าตัวก็อาจจะอยู่ที่ราวแค่ สิ ห้าถึงสามสิบ ล้านปอนด์ถูกทีเดียวครับ เหมือนกับว่ายูไนเต็ดเนี่ยจะต้องการกองหน้าอีกคนมาเป็นตัวเลือกแม้จะต่อสัญญากับคาวานี่ไปแล้ว เพื่อต้องการให้ทีมเนี่ยมีศูนย์หน้าธรรมชาติที่จบสกอร์ได้มากกว่า หนึ่ง คน และประสบการณ์ของอิงส์ก็น่าจะช่วยสอนน้องๆในทีมได้ไม่แพ้คาวานี่เช่นกันครับ แต่แฟนช่องที่ฟังอยู่คงจะบอกผมว่าไม่อิงส์อะชั้นไม่ถึงคลาสไม่ถึงระดับยูไนเต็ดเนี่ยต้องเอากองหน้าแบบเอลิงฮาแลนด์หรือว่าแฮร์รี่เคนเท่านั้น จนกว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผมเชื่อว่าฮาแลนด์ไม่น่าจะย้ายทีมแล้วในซัมเมอร์นี้ จากการยืนยันของมิเชลซอกผอกีฬาของดอร์ทมุนด์ที่พูดชัดแล้วว่าจะรอขายในช่วงปีหน้าครับ แต่สำหรับเคนเนี่ยเมื่อคืนหลังจบเกมที่สเปอร์แพ้แอสตันวิลล่าหนึ่งต่อสองคาบ้าน ซึ่งเป็นเกมนัดสุดท้ายในบ้านของทีมไก่เดือยทองครับ นักเตะสเปอร์หลายคนเนี่ยก็เดินรอบสนามเพื่อขอบคุณแฟนบอลที่ได้เข้ามาชมเกมเหย้าเป็นเกมแรก และเกมสุดท้ายในฤดูกาลนี้ หลายๆคนเนี่ยก็เดินเกาะกลุ่มกันไปครับ แต่มีแค่เคนคนเดียวครับ ที่เดินแยกออกไปคนเดียว สีหน้าแววตาดูจะเศร้าๆพิกลครับจนแฟนบอลสเปอร์บางคนเนี่ยยอมรับชะตากรรมครับ คิดว่าเคนย้ายแน่ หลายคนบอกว่าน่าจะไปแมนซิตี้แน่นอนตรงเนี้ยก็ต้องรอดูอย่างเดียวนะครับว่าแมนซิตี้เนี่ยจะจ่ายเงินตามที่แดเนียลเลวีประธานสโมสรสเปอร์ต้องการได้ไหม เพราะอย่าลืมนะครับว่าสัญญาของเคนเนี่ยเหลืออีกตั้ง สาม ปี และอำนาจในการถือไพ่เนี่ยยังคงอยู่ที่เลวีครับ ส่วนฝั่งยูไนเต็ดเนี่ยฟาบริโซโรมาโนมองว่ายังคงจับตาสถานการณ์ของเคนนะครับ และการต่อสัญญากับคาวานี่ก็ใช่ว่าจะล้มเลิกความสนใจในตัวเคนไปเลย แต่การไปเล่นดีลปีกขวาอย่างเจดอนซานโชคือความสำคัญอันดับแรกที่ต้องทำก่อนนะครับ นอกจากนี้ครับสื่อต่างประเทศก็ยังวิเคราะห์อีกว่าอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เคนอยู่ต่อไปอีกหนึ่งปี หรือว่าจะย้ายทันทีเนี่ยคือโค้ชใหม่ของสเปอร์ครับ ถ้าเกิดเป็นโค้ชที่พอจะทำให้สเปอร์ดูดีขึ้นได้ เขาอาจจะอยู่ต่ออีกปีนะฮะ แล้วก็รอย้ายซีซั่นหน้า ตอนที่ราคาของเคนเนี่ยอาจจะตกลงมาจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ และทีมอื่นเนี่ยพอจะจับต้องได้บ้างครับ แต่ถ้าเกิดเป็นโค้ชที่เคนไม่อยากจะทำงานด้วยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับว่าการย้ายทีมเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์นี้เลย ซึ่งได้เคนบอกเลวี่อย่างชัดเจนครับว่าต้องการย้ายต้องการไป มันก็จะย้อนกลับไปในจุดที่ผมบอกครับคือเลวี่กับแมนซิตี้ต้องตกลงค่าตัวกันให้ได้ก็เท่านั้นเองครับ แต่แมนซิตี้ที่ไม่ค่อยยอมโดนโกงกับเลวี่ที่ไม่ค่อยยอมให้ใครมาลบเหลี่ยมเนี่ยการหาจุดตรงกลางระหว่างสองฝ่ายเนี่ยค่อนข้างจะยากอยู่นะครับ แต่เอถ้ายูไนเต็ดของเราได้งบเพิ่มเนี่ยไม่แน่นะครับ อาจจะไปสู้รบปรบมือกับซิตี้ก็ได้ ล่าสุดครับโจเอลเกลเซอร์ประธานสโมสรร่วมของยูไนเต็ดยืนยันแล้วนะครับว่าจะเข้าพบแฟนบอลใน Fans Forum หรือว่าการหารือร่วมระหว่างเจ้าของทีมและแฟนบอลในวันที่ สี่ มิถุนายนนี้ครับ การเสริมทีมในซัมเมอร์นี้สำคัญมากๆครับ แฟนๆก็หวังว่าเกลเซอร์เนี่ยจะจัดสรรงบประมาณให้มากพอในการเสริมทีมให้แกร่งที่สุดเท่าที่จะทำได้เจดอนซานโช เดแคลนไรซ์ และก็ราฟาเอลวารานอาจจะเป็นเป้าหมายสำคัญครับ ส่วนเคนเนี่ยคงต้องรอดูสถานการณ์นะครับ ถ้าซีซั่นนี้เขายังไม่ย้ายทีมบางทีนะฮะ เส้นทางของเรากับเจ้าพายุเฮอริเคนอาจจะมาบรรจบกันในฤดูกาลหน้าก็ได้ โรมาโน่เนี่ยเคยพูดชัดเจนนะครับว่าตลาดซื้อขายเนี่ยอย่าไปฟันธงอะไรว่าไม่ได้แน่นอน หรือตัวเนี้ยไปทีมนั้นแน่นอน เพราะว่าเสน่ห์ของตลาดซื้อขายก็คืออะไรที่มันไม่น่าจะเกิดเนี่ยมันก็พร้อมจะเกิดขึ้นได้เสมอแหละครับ อย่าลืมนะครับ ช่องทางในการติดต่อกันครับ ไลน์ แอด แอส ไอ นัทดูบอล แอดมาคุยกับผมส่วนตัวได้เลยครับ ส่วนใครจะรู้จักเพื่อนใหม่กลุ่มแชทใหม่ก็สามารถแอดมาได้เลยนะครับ ที่ Tier One Club Open Chat ผมฝากลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ กดไปแอดเข้ากลุ่มกันได้เลยนะครับ สามัคคีคือพลัง สู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดง เพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอบคุณ Suzuki Way of Life FIFA Online สี่ และ Real Fan Travel and Sports